ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งจงตั้งใจฟังจงตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งจงตั้งใจฟังจงตั้งใจดู สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะวันนี้คุณครูมัสไซคุณครูสุดา คุณครูเพีย และคุณครูคนใหม่อีกคนนะคะ คุณครูบ่าวนะคะ จะมาพบกับน้องๆทุกๆคนนะคะ
สวัสดีครับกับผมชื่อนายสุริยาสวัสดิรัตน์ ชื่อเล่นชื่อคุณครูบ่าวครับ ตำแหน่ง ผู้ดูแลเด็กผู้มีทักษะ ครับ
วันนี้นะคะคุณครูมัสไซนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กสัมผัสกายทั้งห้านะคะ เกี่ยวกับตานะคะ ตา ภาษาอังกฤษคือ eye eye เอ๊ะ เรามีตาไว้ทำอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเรามีตาไว้ดูใช่ไหมคะ คุณครูมัสไซอยากจะเล่านิทานให้เด็กๆฟังสักเรื่องหนึ่งถ้าคุณครูมัสไซปิดตาน้องๆคิดว่าคุณครูมัสไซ ดูนิทานเล่มนี้เห็นไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูมัสไซก็ต้องลืมตาดู มดแดงตุ้งแฉ่ง เพื่อที่จะเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังนิทานจากคุณครูมัสไซคุณครูมัสไซก็ต้องลืมตาดูก่อนใช่ไหมคะว่านิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า มดแดงตุ้งเฉ่งค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูสุดาค่ะ คุณครูสุดาจะมาบอกเด็กๆ เกี่ยวกับการสัมผัสทั้งห้าในเรื่องของจมูก จมูก ภาษาอังกฤษก็คือ nose เอ๊ะ จมูกมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะเด็กๆ รู้ไหมคะ จมูกทำหน้าที่รับดมกลิ่นต่างๆ กลิ่นหอมและก็กลิ่นเหม็น กลิ่นหอม เช่น กลิ่นหอมจากดอกไม้ กลิ่นเหม็นล่ะคะเด็กๆว่ามาจากอะไรบ้างคะ เอ๊ะช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะ กลิ่นเหม็นอาจมาจากอุจจาระปัสสาวะหรือถังขยะเป็นต้นนะคะ ใช่ไหมคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเกียร์อีกนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้หน่วยสัมผัสกายทั้งห้านะคะ เด็กๆ สัมผัสกายทั้งห้า นี่คืออะไรคะเด็กๆ รู้ไหมคะ นี่คือหู หูภาษาอังกฤษ อ่าเด็กๆ หูภาษาอังกฤษคือ ear ear นะคะ แล้วก็หู หูมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆลองมาฟังดูนะคะ ฟังเสียงที่คุณครูเคาะนะคะ เด็กๆได้ยินใช่ไหมคะ เด็กๆใช้อะไรฟัง หูใช่ไหมคะ ะเพราะฉะนั้นหูมีหน้าที่ไว้ฟังสิ่งเสียงต่างๆทั่วไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณครูเคาะเนี่ย คุณครูเคาะคุณมันก็เลยเกิดเสียง เด็กๆก็เลยได้ยิน ก็คือหูมีหน้าที่ไว้ฟังนะคะเด็กๆ
สวัสดีครับนักเรียน สัมผัสกายทั้งห้านะครับทั้งห้าเลยนะครับ ลิ้น ลิ้นภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ยนักเรียน ลิ้นภาษาอังกฤษท่อ ท่อ ลิ้นมีหน้าที่รับรสเผ็ด หวาน เค็ม เปรี้ยว สัมผัสกายทั้งห้าผิวหนัง ผิวหนังเด็กๆ ภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย ผิวหนังภาษาอังกฤษ skin skin ผิวหนังมีหน้าที่สัมผัส สัมผัสของแข็ง สัมผัสของแข็งนะครับ อ่า สัมผัสความร้อน อุ่นร้อนร้อนนะครับเด็กๆ สัมผัสความเย็น เย็น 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 และก็สัมผัสสิ่งของที่นุ่มนะครับ ผิวหนังของเรานะครับ สวัสดีครับ